Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับรถไฟนะครับ แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับสำหรับทางรถไฟนะครับ <coughs> ไม่เกรงใจรถไฟเลย เห็นไม้กั้นเป็นสากกระเบือหรือไง <laughs> นะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ที่อยู่ใกล้กับรางรถไฟเนาะก็โปรดใช้ความระมัดระวังจอดรถนะครับ ขับรถเห็นไม้กั้น ไม้กำลังกั้นอยู่เหยียบเต็มที่เลย <laughs> นะครับ พอไม้กั้นลงก็ฝ่าไปก็มีบางคนนะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องเกิดอุบัติเหตุนะครับ กระบะฝ่าไม้กั้นทางรถไฟ ถูกขบวนรถตู้สินค้าชนกระเด็นบาดเจ็บสาหัสนะครับ นั่นแหละครับ ผลของการฝ่าฝืนนะครับผม คลิปนี้ก็เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกแปด นะครับ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถกระบะ บริเวณถนนทางข้ามทางรถไฟ บ้านเนินสามัคคีนะครับ บางเสร่สัตหีบชลบุรี ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ติดอยู่ในซากรถนะครับผม หลังรับแจ้งเหตุก็รถไปตรวจสอบนะครับ พร้อมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานนะครับ ก็ไปช่วยกันงัดเอาเครื่องตัดถ่างไปงัด ผู้ขับขี่ออกจากตัวรถนะครับ เป็นรถสี่ประตูนะครับ กระเด็นไปตกในพงหญ้านะครับ ห่างจากจุดชนประมาณ ห้าสิบ เมตรอ๋อชนอย่างจังเลยครับ ก็ดูสภาพนี่เลยเหล็กล้วนๆนะครับ รถไฟนะครับ จากการสอบสวนนะครับ เบื้องต้น และการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด จากเทศบาลพบว่ารถกระบะคันนี้นะครับ ได้พยายามขับฝ่าไม้กั้นทางรถไฟ เพื่อข้ามไปยังอีกฝั่ง แต่ไม่พ้นนะครับ ถูกรถไฟชนด้านหน้าของรถอย่างจัง เป็นเหตุให้นายประเสริฐนะครับ อายุ หกสิบเก้า ปีคนขับรถกระบะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวออกจากตัวรถแล้วก็เร่งส่งโรงพยาบาลนะครับ อย่าไปฝ่าฝืนนะครับ ไม้กั้นเขากั้นเนี่ยห้าม ผ่านก็รอก่อน แทนที่จะไปถึงบ้านไปถึงโรงพยาบาล บางรายก็ไปถึงบ้านเก่านะครับ รถก็ต้องเสียหายนะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ